สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูบ้านซานต้าที่มันเอ่ออัปเดตมา ทั้งที่เราไม่ได้เก็บตกอัปเดตด้วยนะทุกคน อืม เราก็จะมาเล่นเครื่องเล่น ไม่ใช่เครื่องเล่นสิ เขาเรียกอะไรอะ ที่ปล่อยของขวัญเหรอ แล้วตอนกลางคืนมัน ตอนกลางคืนมันก็น่าจะมีอันหนึ่งมั้งไม่รู้อะ โอ้สวยมากเลยอะ ดีกว่าปีที่แล้วนะเนี่ย การอัปเดตเนี่ย อาหาสวยมากเลย ไฮยะ เข้าทางนี้ก็ไม่ได้นะเนี่ยไฮยะอะไรวะ หอยยะไม่ได้เรื่องเลย ขอบคุณผู้ติดตามที่เกินนะคะที่เกินห้าร้อยมาแล้ว ถึงพันเร็วๆด้วย โอ้ มีอันนี้ด้วยเหรอ เมื่อตอนแรกมันไม่มีอะไรเลยนี่โอ้ยมีเตียงด้วยเหรอ เฮ้ยมีเตียงด้วยเหรอแล้วบ้านซันต้าหลังนั้นจะมีอะไร เออ เรายังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลยขึ้นไปตรงที่มันมีจิบชายไม่ได้ขึ้นไปห้องนอนยังไม่รู้ด้วยซ้ำไป เหมือนมันจะเป็นบ้านแบบบ้านของแซนตี้ปะ ไหนบ้านแซนตี้วะนี่เหรอนี่คือบ้านแซนตี้เหรอ เราจะ ทำฤดูหิมะนะจ๊ะ อืม ฤดูหิมะแบบนี้มันก็ จะต้องหนาวนะทุกคนหนาวเหน็ดเหนื่อยเกินไป เราแค่มาเปิดเตาผิงนะทุกคนไม่ได้โกหกเราเพิ่งขึ้นมาถึงด้านนี้เอง อ้าวไม่มีแล้วเหรอ มีแค่สองชั้นเหรอ อ้าวแสดงว่าเตียงนอนก็อยู่บ้านหลังนั้น เฮ้ยสวยอ่ะเราจะมาดูของกันที่มันอัปเดตมาก กดเอามันออกมาโอ๊ย โทรศัพท์ตัว อะไรเนี่ยโอ๊ย อืมทุกคน เราเล่นน้ำมังอาร์ตด้วยอืมเฉลยจบ นี่คืออะไร เก้าอี้วันคริสต์มาสเหรอ Snowman สองพันยี่สิบ ต้นคริสต์มาสสองพันยี่สิบ อะไรอะเก้าอี้ สองพันยี่สิบมั้ง อืม อ่ะ มีอะไรอีกไหมนี่ ทำไมเราต้องมาทำอะไรบนฟ้าด้วยทำไมเราไม่ไปทำข้างล่างเนี่ย เราลงไปทำข้างล่างกันดีกว่าคน นี่เหมือนเอลซ่าเลยอะ ฉันจะปล่อยพลังน้ำแข็งมาให้มด เออเราไปเล่นเอลซ่ากัน <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เหมือนเอลซ่าเลยอะเขายะเฉยเฉย ไอ้ยะเฉยเฉย ติดเพื่อนมันนะเนี่ย ติดไอฮอยะเฉยๆไม่รู้มันเอาจากจากไหนก็ติดมา มันติดอะไรสักอย่างที่ต้องแร่ๆเหรอเอาเลยเว้ย เจอกัน คือ วันคริสต์มาสก็ไม่มีอะไรแค่แค่นี้นะ <laughs> มันจะไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะ บาย บายละ